สถานการณ์น้ำท่วมใหญ่เนี่ยจะเอา55หรือ54 55นี่ไม่ได้แจกเลขนะ
เออ
55 หรือ54นี่ไม่เกี่ยวกับตัวเลขเลย
เออ
ไม่อยากได้เลยอะ
น้ำท่วมใหญ่ปี67เสร็จไป5แล้วให้นับเลยว่าอีก5มันจะมาถึงกรุงเทพมหานคร
โอ้โฮ
ก็เลยถามว่าน้ำท่วมใหญ่รอบนี้มันจะหนักไปเหมือนปี54ไหม
ค่ะ
อืม
สำหรับปีที่ว่านี้น้ำท่วมใหญ่67เสร็จไป55นี่แปลว่า5จังหวัดแตกแล้วฮะแตก5และอีก5มันจะมากรุงเทพมหานครแตก5คือจังหวัดอะไรบ้างไล่ไปเลยภาคเหนือรายงานกันหมดแล้วเชียงรายพะเยาแพร่น่านแล้วก็สุโขทัย
ค่ะ
อืม
นี่คือ5จังหวัดแล้วสถานีต่อไป
ลงไหนอะ
ชัยนาท
อืม
สถานีต่อไปชัยนาทอันนี้คือเทิงเชียงรายรายงานไปเรียบร้อยแล้วเชียงรายโดนแทบจะทั้งจังหวัด
ค่ะ
พะเยาแพร่น่านตายไปประมาณสัก10กว่าคนแล้วมั้งรอบนี้นะและสุโขทัยก็เจออีกต่างหากอย่างที่บอกไว้หลังจากที่ทลายสุโขทัยสถานีต่อไปชัยนาทชัยนาทตอนนี้เขาจะมีเขื่อนสำคัญสำคัญเอาไว้ในยามแล้งเอาไว้ในยามท่วมก็คือเขื่อนเจ้าพระยาที่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทเขื่อนนี้เป็นไงเอาพูดง่ายๆน้ำเหนือที่ปล่อยนี่ไม่ใช่นะฮะที่ปล่อยนี่คือน้ำของเขื่อนชัยนาท
อืม ค่ะ
รอน้ำเหนือมาถ้าหากกักเอาไว้เดี๋ยวมาค่อยปล่อยไม่ทันนะครับมวลน้ำเนี่ยมันไม่ได้ปล่อยแบบปุ๊บปั๊บหายแบบกดปุ่ม
มันทะลักเลยนะ
มันต้องค่อยๆทยอยปล่อย
อืม
อ๋ออันนี้คือปล่อยออกมาก่อน
ไป ปล่อยเราไปก่อนปล่อยไปก่อนทุกวันนี้เนี่ยเปิดประตูทุกบาน
เท่ากับว่าน้ำเหนือยังมาไม่ถึงเลย
ยังไม่ใช่น้ำเหนือนะฮะที่ปล่อยอยู่นี่คือน้ำสะสมแล้วปล่อยทุกบานปล่อยขนาดไหนประมาณ700ถึง900ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนึกถึงลูกบาศก์เมตรสี่เหลี่ยมๆอะ
อืม อืม ครับ
สี่เหลี่ยมๆเหมือนกล่องน่ะ
เออๆ
1 เมตรคูณ1 เมตรอันเนี้ย900ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมันจะ
เออ
โอ้โฮ
วิ่งแบบฟุบฟุบฟุบคือมวลมหาศาลมากปล่อยรุนแรงมากปล่อยหนักมากแล้วปล่อยขนาดนี้นี่ไม่ใช่น้ำเหนือแต่ปล่อยขนาดนี้ข้างล่างเนี่ยเตรียมรอได้เลยน้ำไปและเต็มที่ข้างล่างของเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทข้างล่างนี่ประมาณสัก11จังหวัดเห็นจะได้ 11จังหวัดที่ว่านี้มีจังหวัดอะไรบ้างไล่ลงมาจากชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองจริงๆสุพรรณด้วยนะ
อืม อืม ครับ
ค่ะ
สิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาจากนั้นจะมานครปฐมนนทบุรีปทุมธานีแล้วจะมาที่
อืม
กรุงเทพมห
กรุงเทพมหานครจากนั้นเดี๋ยวมันจะไปหลอนใน3สมุทรอะสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการ
อืม
ค่ะ
เออ
ก่อนที่เขาจะลงทะเลไปนะฮะเหตุการณ์นี้อธิบายง่ายๆว่าปิงวังยมน่านจึงจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
ครับ
อธิบายใหม่ว่าจริงๆทั้ง3แม่น้ำเนี่ยจาก4นะเขามีเขื่อนสกัดกั้นน้ำยังเอาไม่อยู่
อืม
เออ
แต่แทบจะทุกปีมีโอกาสที่จะสกัดกั้นน้ำได้เพราะเขามีคล้ายๆกับตัวกักน้ำ
อืม
ค่ะ
ครับ
ตัวกักน้ำมาเยอะกักไว้ก่อน
นี่ไงสีแดงๆที่คุณผู้ชมเห็นน่ะ
เนี่ย คือปิงวังแล้วไปน่านเลยปิงนี่ก็คือเขื่อนภูมิพลแม่น้ำวังเนี่ยจะมีเขื่อน
ค่ะ กิ่วลม
กิ่วลมแล้วแม่น้ำน่านก็
เออ
เขื่อนสิริกิติ์
คือเขื่อนสิริกิติ์จะเหลือแม่น้ำยมแม่น้ำยมเนี่ยพูดไปเซนซิทีฟพูดไปอ่อนไหว
อืม ทำไมอะ
ไม่ทำเขื่อนเหรอทำเขื่อนสักทีดิ ข้างบนเขาไม่ยอมให้ทำข้างล่างเนี่ยเขาอยากให้ทำเพราะเขาเจอมาทุกปีแต่พอบอกจะทำเขื่อนอะไรนะแก่งเสือเต้น
เออ
โอ
เพิ่งไป
๊
อืม
ดักน้ำยมเขื่อนแก่งเสือเต้นพิกัดที่ปักหมุดไว้นั่นคือป่าไม้สัก
ย
อ๋อ
ไม้สักทอง
อ๋อ
ป่าดิบไม้สักทอง
คือถ้ากั้นน้ำไว้กลัวจะส่งผลกระทบ
ต่อสิ่งแวดล้อม
ไม่แล้วมันต้องไปตัดทิ้งด้วย
เออ
ตกลงจะทำหรือไม่ทำเพราะฉะนั้นถ้าถามวันนี้ตายวันนี้มันจะ
ใช่ไหม เออ
เออ
เซนซิทีฟมากเราก็ไม่อยากจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของฟากฝั่งไหนแต่อธิบายสั้นๆง่ายๆว่ากว่าจะมาเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาปิงวังยมน่านเหลือแม่น้ำยมแม่น้ำเดียวที่ยังไม่มีเขื่อนในการสกัดกั้นน้ำนะฮะแล้วก็
ค่ะ
อืม
จะค่อยมาเขื่อนเจ้าพระยาคือแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนจะลงอ่าวไทยไปทะเลได้แล้วเหตุการณ์นี้ว่ายังไง10 จังหวัดเตรียมรับได้เลยพระนครศรีอยุธยาน้ำเหนือยังไม่มาและที่ปล่อยมาคือน้ำเขื่อนเจ้าพระยาแต่ตอนนี้วัดชัยวัฒนารามวัดดังละคร
โอ้
ค่ะ
เออ
แม่นกยูงอะไรสมัยก่อน
ก็ต้องถ่ายที่นี่แหละโอ้
ตรงนี้ที่นี่เลยและสวยมากคือเป็นวัดโบราณนะฮะสถาปัตยกรรมสวยงามและนี่คือแม่น้ำแห่งชีวิตของคนไทยแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ตอนนี้นั่งเรือมามองไม่เห็นนะจ้าทำไมอ่ะเขากั้นพนังเอาไว้อ่ะเป็นพนังที่เขาเพิ่งสร้างไม่เพิ่งสร้างมาสัก10
อืม เออ
ปีละ
ใช
กั้น่กับสถานการณ์น้ำตอนนี้กั้นขึ้นมาหมดแล้วเฮ้ยน้ำยังอีกต้องไกลอ๋อใช่ฮะ
อืม
จะไม่ทันนะ
นะ ยังอีกต้องไกลแต่กั้นเอาไว้ก่อนเพราะอะไรทุกวันนี้น้ำผ่านพระนครศรีอยุธยาวันละ100 เซน
โอ้โฮ
หมายถึงเพิ่มมาเหรอ
100 เซนบึ๊บ100 เซนบึ๊บ100 เซนบึ๊บ
อ๋อที่
เพิ่มขึ้น
บึ๊บบึ๊บคุณนับไป5
ผ่าน
วัน 5 เมตรนะ
เออ อืม
คุณนับ5 วัน 5 เมตรไอ้นี่มันจะเอาไม่อยู่พอถึงเวลาวันที่น้ำเหนือมาผสมกับน้ำเจ้าพระยา 5 เมตรตรงนี้เอาไม่อยู่นะฮะเดี๋ยวมันจะต้องมีการกั้นข้างหลังสูงขึ้นไปเกินขอบตรงนี้อีก
อืม ครับ
ปี54ขอบนี้ก็เอาไม่อยู่
เออ
ถึงก็ต้องมีการกั้นเอาไว้ก่อนนะครับนี่คือพิกัดแรกๆเลยของจังหวัด11 จังหวัดในการรอรับเหนือน้ำเหนือกับรอรับน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาเส้นทางน้ำบอกไว้แล้วนะฮะบางพิกัดอันนี้จากเจ้าพระยานะ
อืม
ค่ะ
จากแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาดูที่กรุงเทพมหานครก็แม่น้ำเจ้าพระยาโหยไกลตกใจอะไรตกใจ
เส้นเดียวกันแหละ
เพราะว่าเจ้าพระยาแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยกรุงเทพมหานครเขาจะมีเขื่อนมีพนังสอง
อา
ค่ะ
ฝั่งเป็นพนังปูนแต่บางพิกัดมันเป็นพนังที่เอาไว้เป็นท่าเรือดังนั้นมันจะเป็นฟันหลอรอขึ้นลงเรือขึ้นเรือลงเรือดังนี้ฟันหลอหากมาน้ำมาฟันหลอมันก็เข้าหมด
เออ
เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าว่าเลยว่าจะต้องน้ำมาวันไหนกันเอาไว้ก่อนหลายพิกัดนะฮะอย่างวัดบวรแต่ไม่วัดบวรไม่ใช่วัดบวรนิเวศวิหารนะ
เออ ค่ะ
อืม
วัดบวรมงคล
ริมน้ำ
ครับ
ริมน้ำเหมือนกันริมแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นไหมพนัง เอกชนเขาก็มี
โอ้
สูงอยู่
นะฮะ
ต้องเสริม
นะ
ของกทมเขาก็เสริมไว้เอาไม่อยู่เตรียมคันดินเตรียมดินถมรอไว้แล้วและอะไรที่เป็นฟันหลอกระสอบทราย
แล้วเนี่ย เออ ครับ
โอ้
เตรียมมาแล้วจริงๆมี2พิกัดก็คือวัดดาวดึงไอเนวัดดาวรู้จักไหม
อ๋อ
อันนี้วัดดาวดึงเนี่ยเขาก็เตรียมเอาไว้แล้วไม่เกี่ยวกับเนมเนอนะพูดให้รู้จักว่าอ๋อ
เออ
รู้จักพิกัด
วัดดาวดึงอยู่ตรงนี้นี่เองเขาก็ต้องเตรียมเอาไว้เหมือนกันนะครับเขาเตรียมกระสอบทรายเอาไว้เบื้องต้นเนี่ยประมาณ10,000
เออ
กระสอบและใช้แป๊บเดียวอะ
อืม
หมด
3,000 ที่หมดไปแล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะเตรียมอุดฟันหลออีกหลายพิกัดของกรุงเทพมหานครถึงได้บอกไงว่า55หรือ54อะไรหลอยกัน55ไม่ได้ปี55นะ5ก็คือ5จังหวัดแตกแล้วอีก5วันมันจะมาอะไรจะหนักกว่าระหว่างปี67กับปี54คำนวณเอาไว้แบบนี้ขอหน่อย
ถามคุณผู้ชมดีกว่า ต้องถามนะคุณผู้ชมว่าอันเนี้ยจากการที่ติดตามข่าวสารของคุณผู้ชมนะคิดว่ารอบเนี้ยเบากว่า54เนี่ยกด1 หรือว่า
อืม อืม
ดูทรงแล้วน่าจะหนักกว่านะ
มาหนักนะ
โอ้โฮ
หนักนะ
ทั้งเรื่องของการก่อสร้างขยะอะไรต่างๆด้วยที่มันอาจจะ
ใช่
อืม
ทำให้ ทางเดินน้ำเนี่ยเปลี่ยนไปน่าจะหนักกว่าปี54กด2เข้ามาได้เลยนะคะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชม คนกดนี่อยู่กรุงเทพเปล่า
หรือว่าอยู่
<laughs>
น่าจะกลัวใจอ่ะ
จังหวัดที่โดนมาแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
เออ
ก็คือติดตามจากมวลน้ำแล้วก็จากภาพที่เห็นอ่ะนี่คุณผู้ชมอย่าลืมด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยอีกหนึ่งจุดที่เขารับบริจาค
อืม
ครับ
อยู่นะคะสังคมอีจันค่ะตอนนี้เปิดบัญชีช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมก็มีชื่อบัญชีค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยบอกตอนนี้คุณผู้ชมจำยากแคปดีกว่า
อืม
แคปหน้าจอดีกว่านะ
ถ่ายรูปไว้ก็ได้ครับ
ถ่ายรูปเอาไว้เลยค่ะขอบคุณมากๆ3วัน5ล้าน
โอ
เออ
อัน้นี้แหละคือน้ำใจของพวกเราแล้วอีจันนอกเหนือจากเขาจะเปิดรับบริจาคเขาเปิดรับเป็นพวกเสื้อผ้าของใช้ด้วยใช่ไหม
ฮะ อาหารนี่ก็ด้วยนะ
อืม
เนี่ยนัดกันอยู่นะพี่ต้นมีเสื้อผ้าไม่ใช้บ้างป่ะ
มี
มาเดี๋ยวเอามารวมกัน
ให้อีจานไป
ใช่เดี๋ยวพี่กิ้งเป็นตัวแทนเอาไปส่งให้กับทางเพจอีจันเลยนะคะ
ฝากอีจานไปช่วย ดี ได้หมดทุกรูปแบบนะครับท่านผู้ชมฮะ
เนาะคุณผู้ชมตอนนี้อะไรช่วยได้ช่วยกันก่อนเลยค่ะ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ